เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ twelve plus
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็มาถึงวันดีเดย์ของแหวนแล้วนะคะ วันนี้แหวนจะต้องไปเป็นคนไทยคนแรกที่จะมาเดินแบบอยู่ในงาน Seoul Fashion Week และตอนนี้นะคะ คุณอมมาโอซิลของแหวนก็ได้เตรียมช่างแต่งหน้าและ hair stylist ที่โด่งดังมาก ๆ ของเกาหลีที่แต่งหน้าให้ไม่ว่าจะเป็นซงเฮเคียวนะคะ หรือหลาย ๆ คนเลยทีเดียวในเกาหลี ในบรรดาเหล่าเซเลบริตี้ทั้งหลายตอนนี้อาจจะปรับปักสันพูดไม่รู้เรื่องเพราะตื่นเต้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปรอลุ้นข้างในกันเลยดีกว่าว่าแหวนจะออกมาลุคไหนในวันนี้ค่ะ ตายแล้ว จะได้แต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าคนเดียวกับซงเฮเคียว
นี่แหละค่ะ จอห์นมียอง ช่างแต่งหน้าเบอร์หนึ่งของเกาหลี ที่แต่งหน้าให้กับนางเอกเบอร์หนึ่งของเกาหลีมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นซองเฮเคียว ชินมินอา รวมถึงดาราชายสุดหล่อ อย่างโซจีซุปและซงซึงฮอนอีกด้วยนะคะ ส่วนเทรนด์การแต่งหน้าเดินแบบในครั้งนี้ เป็นแบบ clean clean นั่นก็คือเน้นทารองพื้นที่ละเอียดมาก และไม่มีการลงแป้งฝุ่นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ทาปากแดง และสำคัญที่สุดตรงนี้ค่ะ ห้ามแปะขนตาโดยเด็ดขาด เดี๋ยวคุณผู้ชมทั่วประเทศก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่า แหวนตอนหน้าไม่มีขนตาจะเป็นยังไง เออ
สวัสดีสวัสดีขอบคุณค่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ก็หน้าเสร็จแล้ว อุตส่าห์ได้ขนตามาตีดหนึ่งนะ เพราะว่าห้ามติดเยอะกว่านี้ เพราะว่าต้องเป็น clean look ดูแล้วแบบ innocent แต่ว่าด้วยหน้าแหวนก็ไม่ค่อย innocent เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปดูว่าใส่ชุดออกมาแล้วจะเป็นยังไงในแหวนก็จะต้องเดินทางนะคะ ไปที่สถานที่จัดงาน Seoul Fashion Week ที่ชินเซเกเมียงดง ซึ่งเป็นใจกลางเมืองโซลมาก ๆ เลย เราก็จะไปลอง fitting เสื้อผ้าครั้งสุดท้ายแล้วก็ไปทำผมที่นู่น ตื่นเต้นมาก
และระหว่างที่เดินทางไปชินเซเก ก็ผ่านร้าน Taste of Thailand สุขุมวิทร้านอาหารไทยของแหวนเอง เห็นแล้วค่อยชื่นใจมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม ห้างชินสเกเมียงดง ห้างสรรพสินค้าที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเกาหลี ที่อยู่มานานถึง แปดสิบสอง ปี และเป็นสถานที่จัดงาน Seoul Fashion Week ที่แหวนจะต้องมาเดิน อืม วินาทีนั้นนะคะ แค่เห็นหน้าห้างก็หัวใจแทบหยุดเต้นแล้วค่ะ แล้วพอถึงหน้างาน อ้าว ก็มาเจอน้องจินนี่นา พอได้คุยกันก็เลยเพิ่งรู้ว่า เธอเพิ่งเสร็จจากโชว์ก่อนหน้าแหวนไปนี่เองค่ะ
โอ้ 안녕하세요
และแหวนยังได้เจอดีไซเนอร์อันดับหนึ่งของเกาหลี ที่โด่งดังระดับโลกอย่างลีซางบอง ที่วันนี้มาดูโชว์ของแหวนด้วยค่ะ อ้าว โอ้โห ยิ่งใกล้เวลาของโชว์แหวน คนยิ่งยืนรอเข้าชมงานเยอะมากๆ แหวนยิ่งตื่นเต้นกันไปใหญ่ แต่ไม่ได้นะคะ แหวนต้องไปตั้งสติหลังเวที นั่งพักให้ช่างทำผมก่อนดีกว่าค่ะ
ตื่นเต้นขนตาก็บางๆวันนี้
วิธีการที่จะช่วยให้แหวน relax ณช่วงเวลาแบบนี้ได้ นั่นก็คือใช้มือถือถ่ายรูปตัวเอง แล้วส่งไปขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่ที่เมืองไทยค่ะ
บอกคอนเซปต์เนี่ยอยากให้ดูเป็นสาวแรกแย้มแบบ ไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะแยะ หัวเปิงๆแต่ปากแดงอะไรแบบนี้อะ
และตอนนี้หน้าพร้อม ผมพร้อม แถมยังได้กำลังใจดีจากคุณพ่อคุณแม่มาแล้ว แหวนขอตัวไปซ้อม blocking ก่อนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้อยู่กับแพงขวัญข้าวเสวยวิมลนะคะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ใน Seoul Fashion Week นั่นเองค่ะ อย่าตกใจนะคะว่าแหวนหายไปไหน แหวนยังอยู่กับเราค่ะ แต่ตอนนี้อยู่หลังเวทีค่ะ เพราะว่าแหวนเนี่ยนะคะ วันนี้จะแปลงร่างเป็นนางแบบนะคะ แล้วก็เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยที่ได้มาเดินงาน Seoul Fashion Week นั่นเองค่ะ อยากรู้ว่าแหวนจะสวยเก๋เท่ระเบิดขนาดไหน งั้นต้องตามไปเชียร์แหวนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะกับแพงค่ะ
และแล้ววินาทีแห่งความภาคภูมิใจก็มาถึง กับการเป็นนางแบบไทยคนแรก ที่ได้มาเดินบนเวที Seoul Fashion Week ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ตอนแรกแพงนึกว่าแหวนเนี่ยจะออกมาแล้วมากับแบบนางแบบผู้หญิงแต่ยังไงได้เดินกับนายแบบผู้ชายหมดเลย ซึ่งแพงว่าเก๋มากๆเลยนะคะ แล้วแหวนก็แสดงความมั่นใจแล้วก็สวยงามมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูหลังเวทีกันดีกว่าว่าตอนนี้แหวนจะเป็นไงบ้างค่ะ
แบบว่า
Congratulations นะคะ โชว์มาสวยงาม
ที่สุดเลยอะรักมาก
คนแรกของประเทศไทยนะคะ ที่มาเดินแบบที่โซล
พี่มาเดิน Fashion Week
สวยมาก
มันเต่ามากจริงๆ
ไม่เต่าเลยสวยมากงามเฮ้ยแต่เป็นเวอร์ชันหน้าแบบนี้เราก็ชอบนะ
จริงๆเอาจริงๆจริงเหรอคุณพี่ จริงเหรอดูขนตาบางมากรู้สึกไม่มั่นใจอย่างแรง
สวยมาก ใช่แล้วก็แบบ ไม่สวยมากเราชอบมากแล้วแต่ที่เซอร์ไพรส์กว่าคือเป็นผู้หญิงคนเดียวที่เดินแบบด้วย
โอเคไหมจริงเหรอ ใช่ในโชว์นี้คือจริงๆแล้วเนี่ยดีไซเนอร์เกิดไอเดียแจ่มขึ้นมาว่าแบบเอ้ยเสื้อผ้าผู้ชายจริงๆผู้หญิงก็ใส่ได้เสื้อผ้าผู้หญิงบางที
อือหือ อือหือ อืม
adapt ใส่ผู้ชายได้เลยเดี๋ยวนี้คือ
เฮ้ยอย่างนี้มันก็คุ้มนะ
เราแบ่งกันใส่ได้แล้วใช่ซื้อที่ใส่ได้สองคนเพราะว่าเสื้อ่ผ้าที่ใส่เดินในโชว์นี้ก็คือเสื้อผ้าผู้ชายหมดเลยมีแค่เติมขนนก
ใช่ใช่ ใช ของผู้ชายหมดเลยเป็นไซส์ผู้ชาย
ใช่ใส่ผู้ชายมาตัวจะใหญ่ๆหลวมๆหน่อย
เฮ้ยแสบมากแสบมาก
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ ดีไซเนอร์ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมไทยของเรานี่แหละค่ะ แต่จะมีที่มาที่ไปอย่างไร ต้องไปฟังจากปากของซอนซองกึนดีไซเนอร์กันค่ะ
When I see, I'm thinking about Chungkraben. Yes, it's like a
We love Thai
Oh, thank you so much.
and Thai food.
감사합니다. When this band come to Thailand? Oh, When? In Bangkok?
우리가 계약은 하고 있어요. 태국에서, 방콕에서 뭔가.
โอมาบอกว่าดีไซเนอร์วางแผนที่จะไปเมืองไทยเร็วๆนี้ และต้องการจะร่วมมือกับดีไซเนอร์ไทย ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะได้ทำงานกับดีไซเนอร์ที่เข้าใจและสร้างแรงบันดาลใจจากการแต่งกายแบบชุดไทยโบราณ อย่างเช่นโจงกระเบนและตะเบงมานค่ะ
But I want to know one thing about why your inspiration in a Thai in a Thai.
그거를 일부러 그랬던 건 아니고요. 하다 보니까 그렇게 됐어요.
타이 복식이 씨에스에는 너무 적합한 아시아 의상이라고 생각이
อืม
และเหตุผลที่ดีไซเนอร์ได้แรงบันดาลใจจากคอลเลกชันนี้ เพราะเขารักความเป็นไทย ซึ่งการแต่งกายแบบไทยนั้นเข้ากับฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของเกาหลีเป็นอย่างดี และที่สำคัญพวกเขาอยากให้นางแบบไซส์เล็กเท่าแหวนมาเป็นนางแบบได้ เพื่อแสดงว่าเสื้อผ้าที่ดูดีนั้นถึงแม้จะไม่ได้สูงหุ่นนางแบบก็ใส่ได้สวยไม่แพ้กัน รวมไปถึงเสื้อผ้าผู้หญิงและผู้ชายสามารถใส่ด้วยกันได้ค่ะ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้สมัยนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะมองว่าอุ้ยไทยจะต้องมาเกาหลีอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเกาหลีเอง
ค่ะเกาหลีไปไทยแล้วดู
เอามาใช่เอาวัฒนธรรมไทยมา adapt
ดูวัฒนธรรมไทยประเพณีไทยแล้วเรื่องของการแต่ง่ตัวของไทยนะคะ
ใช
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจมากเลยนะแหวน
ใช่ปลื้มนะ so next year ขวัญข้าว
ใช่ค่ะ
in Seoul Fashion Week
สาธุ สาธุ
และแล้วภารกิจเพื่อชาติกับการเป็นนางแบบไทยคนแรก ที่ได้มาเดินบนเวที Catwalk Seoul Fashion Week ก็จบลงด้วยดีมากๆ สมกับความตั้งใจของแหวน ที่จะได้เป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแฟชั่นไทยและเกาหลี เพื่อจะจับมือกันทำให้โลกแฟชั่นของเอเชีย ยิ่งใหญ่ระดับโลกให้ได้ค่ะ และที่สำคัญ
โลกสมัยนี้เปิดกว้าง เพราะฉะนั้นคุณผู้หญิงทุกคนควรจะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ว่าคุณจะสูง เตี้ย คล้ำ ซีด แต่ว่าคุณก็สามารถโดดเด่นได้ในสไตล์ของคุณเองค่ะ
ภารกิจเพื่อชาติครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้ หากแหวนไม่ได้รับเกียรติจากคุณแม่โอเซอิล คนที่ตัดสินใจเลือกแหวนมาเดินแบบ และพี่แพงขวัญข้าวเสวตวิมลที่อุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล มาเชียร์แหวนถึงขอบเวที ซึ่งตอนนี้แบรนด์ขวัญข้าวของพี่แพงก็ได้โกอินเตอร์ระดับโลก เพราะไฮโซที่ดังที่สุดในโลกอย่าง Paris Hilton ยังได้เลือกใส่เสื้อผ้าแบรนด์ขวัญข้าวของพี่แพง และยกให้เป็นแบรนด์ไทยสุดโปรดของเธออีกด้วย แหวนเนี่ยภูมิใจแทนพี่สาวของแหวนคนนี้จริงๆเลยนะคะ ส่วนวันนี้เวลาก็หมดลงซะแล้ว แล้วเราพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้าพบกับชายในฝันของสาวๆ พี่ก้องสหรัฐ และความงามแบบเกาหลีกับการรักษาผมร่วงศีรษะล้านด้วยสเต็มเซลล์ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
พี่ขา
พี่ขา
คุณแม่ขา is อมมา
หุบปาก
หุบปาก and โอปปาอุ้ยดีใจมากที่คิดชื่อรายการและท่านี้ออกมาได้
ปาก
แต่เรา I'm so happy อู้ like ว้าวเหมือนแหวนเอาดูเป็น more often ว้าวแหวนออกมา